ดอกไม้ สีจืดๆแต่เมื่อมันรวมกันก็สวยดีเหมือนกัน อันนี้คือ เมืองที่อยู่ Södertälje ตรงนี้เป็นหม้อแหลนเป็นเหมือนท่าน้ำอย่างเงี้ยนะ อากาศดีตรงข้ามตรงโน้นเป็นป่าสน ใกล้สถานีรถไฟ เป็ดเยอะมาก ตรงนี้ ให้อาหารเป็ดก็ได้ ดอกไม้เต็มเลย ไม้ เล็กๆแต่ว่าหอม ดูสิแมงเต็มเลย แตนเหมือนผึ้งมี ตอมไปหมดเลยแสดงว่าต้องหอมแน่ๆ โอ้ ตรงนี้มีเป็ด ป่าตรงฝั่งกระโน้นเป็นป่าสน ใจกลางเมือง มีเห็ดด้วยนะ แถวนี้ ตรงนี้ดูซิเขาบอกว่าไม่ให้อาหารเป็ดบน ข้างบนพื้นถ้าจะให้จริงๆให้ลงน้ำ มีการบอกว่า ขนมปังไม่มีประโยชน์ขอเป็น ผลไม้หรือว่าเป็น เม็ด ธัญพืชดีกว่า อันนี้ในเมืองโอเค ดอกหญ้า สวย จุดข้างบนนั้นเป็น เธียเตอร์เป็นโรงละคร อันนี้เมือง Södertälje สวยตึก รามบ้านช่องเขา เป็นเมืองที่อยู่ ตรงนี้เป็นท่าน้ำ ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจ เป็ดเยอะตรงเนี้ย โอ้ เงาตึกในน้ำสวยจังเลยวันนี้แดดดีอากาศดี เดินเลาะ เล่นซะหน่อย นอนเฉย ดูซิเราเดินผ่านนะนอนเฉย ไม่ได้กลัวเลย อากาศดีวันนี้แดดออกแต่ก็ประมาณ10องศา ตรงโน้นเป็นท่าเรือที่จอดเรือ แต่ช่วงนี้เขาก็จะเริ่มเก็บกันแล้วเพราะว่าอากาศเย็น เดี๋ยวอีกหน่อยหิมะก็จะลงแล้ว ตอนนี้เป็นหน้า ฤดูใบไม้ร่วง เห็นไหมต้นไม้ก็จะ เปลี่ยนสีใบไม้จะเปลี่ยนสี มันมีบางต้นที่เป็นจากสี เขียวก็จะเป็นสีเหลือง หรือว่าเป็นสีแดง เหมือนสองต้นแถวนี้ก็จะใบ ก็จะ สุดท้ายก็จะเป็นสีแดงทั้งต้นแล้วก็ ร่วง หล่น อย่างนี้ก็เหมือนกับต้นไม้ที่ตาย ยืนต้นตายเลยแต่ไม่ตาย พอ หลังจากหิมะหมด หน้าหนาวก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิ มันก็จะ ขึ้นมาใบใหม่ขึ้นมา แค่นี้ เริ่มแดงแล้ว อีกไม่ถึงอาทิตย์ก็คงร่วง หล่นทิ้ง แต่มีแต่ป่าสนแค่นั้นที่ใบมันไม่ร่วง ป่าสนข้างหลังโน้นอ่ะ คนมานั่งตกปลา อันนั้นมันร้านไทยที่อยู่ตรงข้ามกับป้ายสีน้ำเงิน ร้านมี อาหารไทยทุกอย่าง เปิด 10 โมง เจ้าของใกล้จะมาแต่ขึ้นป้ายว่าเปิดแล้วนี่ จะแวะเข้าไปนั่งเล่นอยู่ ย้อนกลับมาทางนี้ดูตึกนี่สิ สวยตึกจริงๆอ่ะสวยมากเลยเนี่ย ตรงนี้สวยมากเลย นานๆจะได้มา ว่างมาเดินเล่น ช่วงนี้ตกงาน ก็ไม่มีอะไรท หาอะไรทำเล็กๆน้อยๆไปตามภาษา ว่าจะไปโรงเรียน ถ่ายตรงฝั่งทางนี้ด้วย สวยค่ะ Södertälje ท่าเรือตรงนี้มีพวก ตกเบ็ดด้วย ตรงนี้เป็นคลองที่เขาขุดขึ้นมาเอง ฝั่งตรงโน้นเป็นโรงพยาบาล จะว่าคลองเล็กๆก็ไม่ใช่เพราะเรือคันใหญ่ๆ เรือขนสินค้าก็ผ่าน สะพานตรงนี้เขาจะเปิด เวลาเรือมีเรือเล็กหรือเรือใหญ่มาตรงนี้เขาก็เปิด ยกขึ้นสะพานตรงนี้ก็จะยกขึ้น ฝั่งตรงโน้นก็เป็น ที่จอดเรือคันเล็กๆตรงนี้ก็คือป่าสนที่เรามองจากตรงโน้น ตรงนี้อีกที่หนึ่งเขาก็กำลังสร้างเหมือนกับสร้างเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ต คงอีกหลายปี คงอีกปีสองปีก็คงเสร็จ เป็นซูเปอร์ติดกับคลองอย่างเงี้ย อันนี้เป็นหอที่สำหรับปิดเปิด ยกสะพานขึ้น นี่เป็นท่าเรือ เรือเล็กเรือน้อย ก็จอดอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเรือเก่า ลูกสาวเคยไป เที่ยวกับเรือคันนี้ มันเป็นเรือเก่าที่เขาแบบว่า ทาง อยู่ร้านอาหาร ริมน้ำ ทางโน้นนะเขา เล่นทางโน้นเห็นไหมป่าสนอะ ป่าสน เขียวอย่างนี้ตลอดปี อันนี้เป็นที่ว่ายน้ำเป็นพูลลูกสาวมาว่ายทุกวัน นี่เป็น ข้าว เป็นสวน ตรงนี้เป็น อะไร เขามาเติมน้ำมัน เรือ เรือน้อยมาเติมน้ำมันตรงนี้
Det här är yoghurt, va? Eller? Korv. Eller yoghurt.
Ata
Ja.
Răspund, domnul Răspirede. Mia olive också luktar gott.
ปลาตาเดียว เหมือนสี่คนกินเหมือนกันเลย สี่คนกินเหมือนกันกินปลา
คนกินปลา กินปลา ได้แล้วใช่ไหม
แอปเปิ้ลน้อย แต่อร่อยนะ เปรี้ยวๆหวานๆ เดี๋ยวจะเก็บ คนสวีเดนเขาไม่กินกัน แต่พวกเรากินกับ พริก เกลืออย่างเงี้ยอร่อยมาก ดูที่หักเอาเป็นพวงเลยเนี่ย อันอย่างเงี้ยเอาได้ อยู่ที่ไอ้ดับเพลิง สถานีดับเพลิง